สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักร LifePoint ทุกท่านครับอยากใช้เวลานี้สักครู่ในการที่จะหนุนใจพี่น้องในพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อที่สิบห้าแต่ในใจของท่านจงเทิดทูนพระคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าจงเตรียมพร้อมเสมอที่จะตอบทุกคนซึ่งถามถึงเหตุผลที่ท่านมีความหวังใจเช่นนี้แต่จงตอบอย่างสุภาพอ่อนโยนและให้เกียรติ พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังท้าทายเราที่เป็นผู้ที่เตรียมพร้อมเสมอถ้ามีวันหนึ่งที่มีใครมาถาม เราถึงว่าทำไมเราถึง ไม่มีความกังวลใจ ในในในใจของเราทำไมเราถึงมีสันติสุข ถึงแม้ว่าสิ่งรอบข้างจะสับสนวุ่นวาย แล้วก็ความหวังที่เรานั้นมีนั้นมาจากไหนและเราจะเตรียมความพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหาต่างๆได้อย่างไร ครับในพระคัมภีร์ข้อที่สิบ สิบห้า ได้บอกเราไว้ว่า เมื่อเราให้เกียรติองค์พระคริสต์ผู้บริสุทธิ์ทรงสถิตในจิตใจเรา เมื่อเรามีพระคริสต์เป็นศูนย์กลางในการดำเนินชีวิตของเรา ความหวังที่เรามีกับพระองค์ก็จะเริ่มเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าเมื่อเราเผชิญกับปัญหาต่างๆเราจะตอบสนองปัญหา ด้วยความหวังแทนแทนที่ความกลัว เราจะนมัสการพระเจ้าแทนความกังวลใจ และเราจะอธิษฐานแทนที่เราจะมีความวิตกกังวลเกิดขึ้นในจิตใจของเรา วันนี้น่าจะเป็นวันที่คนทั่วโลกมีความวิตกกังวลแล้วก็สับสนวุ่นวายมากกว่าวันไหนๆในชีวิตของเขา และวันนี้น่าจะเป็นวันที่เราที่จะสามารถจะเป็นเกลือและแสงสว่างให้กับคนเหล่านั้นที่เขากำลังสับสนวุ่นวายและเขาขาด ความหวังใจในชีวิตของเขา จำไว้ว่าครั้งต่อไปเมื่อคุณได้มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนข้างห้อง คนรู้จักเพื่อนสนิทหรือแม้แต่ญาติพี่น้องของเราบอกเขาว่าทำไมจิตใจลึกๆของคุณถึงมี ความสงบสุข และทำไมคุณถึงไม่มีความสับสนวุ่นวาย ในจิตใจ ขอพระเจ้าเสริมกำลังและขอพระเจ้าประทานความกล้าให้กับเราทุกคนที่จะกล้าที่จะแบ่งปันความรักที่พระเจ้าได้มอบให้กับเราให้กับคนรอบข้างเราให้กับคนโดยเฉพาะคนที่ กำลังขาดความหวังต้องการกำลังใจขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับสวัสดีครับ